สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนครับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้องพี่น้องครับเมื่อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางรัฐบาลไทยพี่น้อง มือสุดท้ายโค้งสุดท้ายแล้วพี่น้องนะครับเนาะงวดที่ผ่านมาเมื่อคืนนี่พี่น้องลาวพัฒนาพ่อใจดีหลุดพี่น้อง เก้าบ่หนีพี่น้อง งวดที่ผ่านมาออกเก้าสี่ ล่าง ห้าหกบน เมื่อนี้มาออกเก้าหนึ่ง กับหาสองโอ้ยพ่อใจดีกันไว้เบิด ว่าสิบ่รอดว่ามันสิ ปานจินแล้วพี่น้อง พ่อใจดีมีแปดหนึ่งกับหาไอ้มีแปดหนึ่งกับ แปดหนึ่งเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แปดสองกันไว้เบิดเลยพี่น้องนะครับมันเป็นไปได้ก็จำเป็น พี่น้องบอกได้เลยนะครับ แต่ก็ยังดี นะครับออกอาจารย์พรชัย กับเจอ้อยก็ยังสร้างผลงาน ให้ อ่าพี่น้อง มีความสุข กับ ลาวพัฒนาเมื่อคืนนี้ เจ๊อ้อยก็หาสอง งวดที่แปดของอพรชัย กับเขามาที่หนึ่งเก่า พี่น้องนะครับบ่ไปยังบ่เสียหายนะครับเดี๋ยวพ่อใจดีจัดรัฐบาลไทยให้ก่อนพี่น้องบ่ต้องรอจัดหนักหนักเน้นเน้นบ่ได้มั่นใจพ่อใจดีตาม นะครับล่างเป็นล่างบนเป็นบนเด้อ นะครับ เดี๋ยวพอใจดีมาใส่มื้อนี้ได้สามสามสำนักเลยพี่น้องนะบ่บ่ท่านมื้อนี้พ่อใจดีสิพาอ่า เมียไปโรงพยาบาลพี่น้องไปตรวจตาเนาะเพราะว่า สายตาเพิ่นบ่ค่อยดีนะครับเนาะสิพาเพิ่นไปฉีดยาตากะบ่ได้นั่นฟ้าวมาเอาลาวฟ้าวมาแก้มือกับลาวพัฒนาให้พี่ให้น้องพี่น้องพอใจดีบ่สบายใจถ้าบ่ได้แก้มือให้พี่ให้น้องนะครับเนาะ นะพี่น้องนะครับเอาไปเบิ่งกันเลยพี่น้องวันที่ นะครับ วันที่สิบหกพี่น้อง ครับ เดี๋ยวได้แป๊บหนึ่งพี่น้องวันที่สิบหก ตุลาคม วันที่ สิบหก ตุลาคม สองห้า หกแปด นะครับ ลาวพัฒนา เสียดายเมื่อคืนนี่เอ้ยรัฐบาลไทยพี่น้องประธานตัวเห็นบ่ รัฐบาลไทยเสียดายเมื่อคืนนี่พี่น้องลาดหน้าลาดหลังให้เรา ยังมาออกจนเก้าหนึ่งโอ้ยพี่น้องเอ้ยเสียดายขอโทษขออภัยพี่น้อง นะครับเสียดายหลายว่ามันกินแล้ว เลขติดหนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์หนึ่งสองสามมาเลยพี่น้องนะครับโอ้ย ขนาดเลขติดนะพี่น้องจับใส่รัก หน่วยให้แล้วก็ยัง มาเป็นไปทั่วรัฐลาวเอ้ยเก่ากับหาตัวเก่าคือเก่า รัฐบาลไทย พ่อใจดี เสียดายพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆขั้นเก้าหนีนี่ยังได้กระถือนะครับ สองหนีเอ้ยหาหนีเฮ็ดจังได้กระถือพี่น้องนะครับรับตาอยู่กับไปบ่พ้นเขายังเอาอยู่ บนงวดที่แล้วล่าออกหาหกพี่น้อง ล่างออกเก้าสี่บัดนี้ล่างออกเก้าหนึ่งบนออกหาสองแม่พี่น้องลองดู โอ้ยว่ามันกินแล้วเมื่อคืนนี่ ว่ามันกินแล้วจะแม่นเขาเฮ็ดเฮาคักจังวะ เอาพี่น้องมาแก้ตัวกับรัฐบาลไทยไหม พี่น้อง นะครับรัฐบาลไทยพ่อใจดีวิ่ง บน วิ่งบน บนคือบน ล่างคือล่าง วิ่งบน สาม พี่น้องเม็ดเดียวเลยอย่าไปสน อย่าไปสนอะไรทั้งสิ้น นะครับ จับคู่ เอาง่ายๆไปเร็วๆพี่น้องพ่อใจดีให้สามสำนักเด้อเพราะว่าอย่างว่าที่พี่น้อง เพราะว่าพ่อใจดีมีธุระธุรังเนาะ นะครับมีธุระธุรังเด้อขอโทษขออภัยฟ้าวมาแก้มือกับลาวพัฒนาให้พี่ให้น้องนะครับ นะครับจับคู่กันเลยพี่น้องสาม หนึ่ง สาม สอง สาม สาม สามสี่ เฝ้าๆกันไปเลยพี่น้อง นะครับ ชุดที่สอง ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ นะ จัดกันไปเลยพี่น้อง นะครับจัดกันไปนะครับเนาะ อยู่กับพี่กับน้องนะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านพี่น้อง นะครับเนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านพี่น้อง มันสามเป็นบนได้พี่น้องประท่านโทษพ่อใจดีกันหลงลืมพี่น้อง ครับสามนี่บนเด้อ จิตไปก่อนพี่น้องมันจิลืมเห็นบ่ ลืมบอกพี่บอกน้องคือจะน้ำเล่าหลายคือหลายเมื่อคืนนี่คือจน มันน่าคือมันคือหลายพี่น้องเอาขอท่านโทษ สามที่สี่เหลี่ยมนี่คือบนเด้อพี่น้องเด้อ นะครับบนเด้อ นะครับ บนเดี๋ยวเขียนไว้ก่อนพี่น้อง นี่บนนะครับ บน วิ่งสามบน นะครับ บน อันนี้ล่างน้อง เดี๋ยวพี่เห็นน้องมันก่อน หลงสิลืมเห็นบ่ มันคิดน้ำเล่าหลายพี่น้องเอ้ยคิดหลายเสียความรู้สึกกับพี่กับน้องหลาย แนวทางเอามาดีดีแต่เขาบ่ยอมหนีให้เฮาอ่ะ ล่าง ล่างให้วิ่งห้าเด้อ วิ่งล่างห้าพี่น้อง นะครับวิ่งล่างห้าเด้อ เราจะจับคู่ให้เอาล่างเอาเน้นตัวเดียวเลยพี่น้อง ตัวเดียวเลย ตัวล่ามออกตัวเดียวบ่ พี่น้องเอ้ยเสียความรู้สึกขอขอโทษขอไปพี่น้องหลายๆพี่น้องเอ้ย อย่าเว้าอย่าว่าได้อพี่น้อง เจ็บเหลือเกินเมื่อคืนนี้พี่น้องเจ็บเจ็บคักเจ็บเนี่ย เขาเฮ็ดให้เขาเจ็บคัก เด็กเรามาดีสูตรเรามาดีดีพี่น้อง สูตรมาดีดีนะครับ สูตรมาดีเหลือเกิน นะครับสูตรมาดีแต่เสียที เขาเอาบ่เอาเกาหนี บ่เป็นหยังบ่ให้ก็บ่เอา ล่างนี่จัดตัวเดียว ล่างจัดตัวเดียว หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า แต่ จัดไปหนึ่งห้าเลยได้พี่น้องเด้อฟันไปหนึ่งห้าเลย บ่ต้องสนหนึ่งห้า อืม แต่ไปเลยบนสามสามเข้าก็คือเข้าหลุดก็คือหลุดพี่น้อง เอาจัดไปเลยเด้อ เอาพี่น้อง วันที่สิบหกตุลาสองห้าหกแปดลาวพัฒไอรัฐบาลไทยพ่อใจดีวิ่งสามบนเด้อ จับคู่สามหนึ่งสามสองสามสามสามสี่ ล่าง พี่น้อง จัดไปเลย ตัดไปเลย หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าตัดไปพี่น้อง ตัดไปเลย บนเป็นบนล่างเป็นล่างตัดเลย ไม่ต้องกันหัวมัน เข่าคือเข่าหลุดคือหลุดพี่น้อง เข้าคือเข้าหลุดคือหลุดตัดไปเลย เนี่ยตัดไป ให้มันเหลือแต่หนึ่งห้าตัวเดียว ไม่ต้องไปรีรอพี่น้องไม่ต้องไปรีรอ นะครับไม่ต้องรีรอเลย นะครับบนเป็นบนเด้อ บนวิ่งสามจับชุดสามล่างวิ่งห้าจับชุดห้าเด้อ เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้สี่โมงครึ่งรู้ผลแน่นอนเดี๋ยวฟ้าไปพบกับ อาจารย์พรชัยกับ นางเอกทางช่องเมื่อคืนนี้เพิ่นเข่า นะครับ แคปหน้าจอแล้วพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อให้กำลังใจ พ่อใจดีนำแน่กันแล้วกันเพราะว่าเสียขวัญมาเมื่อคืนนี้พี่น้องเดี๋ยวลาวพัฒนา มืออื่นแก้ให้แน่นอนพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ที่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องขอให้พี่น้องเฮงๆปังๆรวยๆมื้อแลงสี่โมงครึ่ง รู้ผลกันแน่นอน สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ที่เพียงเท่านี้พี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ